ก็หลังจากที่เราได้ไปกินก๋วยจั๊บมาทั้งหมดสองร้านเรารู้สึกว่าแต่ละร้านเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันทั้งน้ำข้นน้ำใสเส้นเล็กเส้นซอยเส้นใหญ่ก็ในวันนี้เราจะให้จอมยุทธทั้งสองท่านเนี่ยมาทำการคิดค้นสูตรก๋วยจั๊บของตัวเองโดยให้กรรมการของเราได้ชิมกันโดยเราจะใช้วิทยายุทธขั้นสูงในการประลองกันเพื่อที่จะเลือกสถานที่ในการค้นหาวัตถุดิบ
เอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดิน
วิทยายุทธที่ว่านั่นก็คือเป่ายิงฉุบ เป่า ยิง ฉุบ
เอ้
โดยสถานที่เราเลือกไว้มีสองที่คือตลาดสดทั่วไปและห้างสรรพสินค้าโดยที่คนที่ชนะจะได้เป็นคนเลือกมึงเป็นคนชนะมึงจะเลือกไปที่ไหน
อืม โอ้ยอยากไปที่เย็นแล้ว ซูเปอร์มาร์เก็ต
<laughs> เออ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ก็ จากที่ทุกคนคาดหวังให้คุณเป็นคนเลือกไปห้างก็ฝันสลาย
อืม
รับชะตากรรมไปผู้แพ้
อ่าไม่ไม่แน่ว่าตลาดอาจจะมีแอร์ก็ได้เออ
ไป
โอ้ย
ตลาดเชี่ยพวกมึงละเมอแล้วถ้าพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลย
แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะครับกับซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะเลือกอะไรเราไปดูกัน ไป ไปเรามาเลือกกันดีกว่าว่าเราว่าก๋วยจั๊บเราเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง
เส้นเราอย่างเส้นอยากได้เป็นเส้นซองหรือว่าเป็นเส้นอย่างเงี้ยดีๆสามเก้าบาท เราไปดูไอ้แบบถูกๆกันไหม
ไปดูแบบสูก่อน
เอาครับและตอนนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วนะครับวัตถุดิบที่เราต้องตามหาก็คือนำไปทำน้ำซุปก่อนก็คือจะมีเป็นหอมเจียวรากผักชีแล้วก็เป็นคนอก้อนเป็นคนอซุปหมูก็คือเป็นซุปง่ายๆเลยแล้วเราจะทำเป็นน้ำใสแม่มีรากผักชีไหมครับเป็นผักชีไหมครับ งั้นเอาเป็นต้นก็ได้ครับอันนี้มัดมัดละกี่บาทครับ เอาหนึ่งมัดครับ
โอ้ย เยาวราชด้วย เยาวราช
ถูกดี
ถูกสิเอา ยี่สิบเก้าบาท
แต่อันนี้มึงได้ทั้งหัวใจโจรทั้งเส้นก๋วยจั๊บเลยดิ
ไม่เอาอยากเอาหัวใจโจรมาม่า
จะเอาอันนั้นหรือจะเอาอันนี้
อันไหนถูก เราเน้นถูกเราจะเน้นถูกแล้วก็อร่อยด้วยด้วย สำนักนี้
อันนี้ยี่สิบแปดอันนั้นยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด
อันนี้ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
เออ
เอายี่สิบแปด เพราะมันถูก
อ่ามีหอมเจียวไหมครับ เอาละ เอาเลยไปทางไหนถุงละกี่บาทครับ มีตังค์ไหมวะ
มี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 เส้นก๋วยจั๊บไหมครับ
อุ้ย
เฮ้ยหมูยอใบตองคลาสสิก
อ่าหมูตอหมูหมูตอใบหยอง หมูตองใบ
อ้าวเส้นก๋วยจั๊บนี่
เฮ้ยครบ
เอาไหนอะถุงไหนอะ
ไม่จะเอาเป็นเส้นอ่าเส้นซอยไหมหรือว่าจะเอาเป็นเส้นใหญ่ ถ้าเส้น
เส้นเส้นนี้อร่อยสี่ร้อยสองกิน
อันนี้เส้นซอยเหรอครับ อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับ
เส้นซอยดีวะหาไม่ได้แน่นอนในห้าง
ถุงละเท่าไหร่ครับ อ่าจัดเลยครับ
สำนักนี้เราจะเน้นกินได้แล้วก็อร่อยด้วย
ใส่โอนตินไหม ใส่โอนติน
<laughs> ดูราคาก่อนกินได้แล้วก็อร่อยด้วย แคบหมู
แคบหมี
มึงกินก๋วยจั๊บกับแคบหมู
ใช่ไหมแคบหมู
ชิโชผู้นี้มีความเห็นว่า
ว่า
ใส่ลีไหม
เดี๋ยวอะไรอีกผักชีได้แล้ว
เยอะกระเทียมเจียว
ไม่อ่าหอมเจียวเข้าแล้ว
หอมเจียว
น้ำน้ำซุปน้ำซุป เรา อันนี้น้ำซุป
ของอะไรอะไร
น้ำใส
น้ำซุปสิบบาทครับ ของแม่หน่อย
ได้ครับเดี๋ยวหา
นี่อันนี้อันนี้อันนี้อร่อยนี่
อันไหนอร่อย
นี่อร่อย แค่หน่อยน้ำซุปทำก๋วยจั๊บจัดไหม
น้ำซุปทำก๋วยจั๊บ
ไม่ ของน้ำซุปก๋วยจั๊บ
ในห้างไม่มีแน่นอน
ในห้างไม่มีเอาครับ เฮ้ยก๋วย
ขีดหนึ่ง
เฮ้ยก๋วยจั๊บกุ้งไง
สองขีดไหม
เออสองขีดยี่ห้าห้าสิบได้นะ
สองขีด
สองขีดเอาซื้อไปใส่ เอาไงดี
เฮ้ยแบบนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้แบบนี้สามสิบยี่ห้ากับสามสิบ
อันนี้
เอาอันนี้ด้วย
เออ เก็บเลยเพื่อน
สองขีดสองขีดกูเคยทำสูตรมันจะเป็นก๋วยจั๊บโครงไก่ อันนี้มันจะเป็นเน้นที่เนื้อเอาหนึ่งก้อนก้อนละกี่บาทครับ
เจ็ดบาทมีเลือดนิ่มแปดบาท
อ่า เอาไป
เลือดนิ่มนะถึงอร่อยนะ
เอาเลือดนิ่มนี่แหละครับแปดบาท ครับขอบคุณครับ สรุปเราครบแล้ว โปรตีนเราก็ได้แล้วเส้นได้แล้วเลือดได้แล้ว
เอาวัตถุดิบลับดิให้เป็น global
วัตถุดิบ โอเคงั้นเดี๋ยวเดินหาวัตถุดิบลับ
จากที่เราไปกินมาเนี่ยมันจะมีผักด้วย ใช้แครอท
งอจริงอ่ะ ข้าวโพดทำให้ซุปหวานแต่จะแซ่บ
แต่เรามีหัวใจโจรแล้ว
เพิ่ม texture
กรุบๆบ่ ตอนนี้เรามีแคบหมูโบโลโบคอปไส้กรอกชีสอืม
เต้าหู้ชีส เต้าหู้ชีสใส่กับชีสเยอะมาก
เต้าหู้ชีส เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อว่าเราซื้ออะไรอีก
ใช้เท้าหัวเท่าไหร่ครับ
ขีดละสามบาท
ขีดละสามบาท
อันนี้นะ
ข้าวหัวสามสิบแต่ว่าขายขีดละสาม อ๋อครึ่งโล
หัวประมาณครึ่งโลสิบห้าบาทเอาไหม
สิบห้าบาทจัดมา
มีไข่ต้มไหมครับไข่ต้มมีไหม
มีลูกนี่ไง
เอ้า
ไข่ต้มบอกแล้วไข่ต้ม
สิบบาท
อันนี้สิบบาทครับ
เอากี่ฟองคะ
สองไหมสองก็ได้ สองดีกว่า ประดับหน้า
ยี่สิบบาท
อ่ะและตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบครบแล้วนะครับ ซึ่ง ไม่ถึงสองร้อยงั้นเดี๋ยวเราไป location เพื่อไปถ่ายการทำก๋วยจั๊บต่อเลยไปกันเลยครับ
ไม่ดูหมูเด้งหรอ
เออว่ะวัตถุดิบสำคัญ
คนนี้มันไม่มีหรอกมั้งกูหมูเด้งมันน่าจะไปขายเป็นเส้นๆมากกว่า
หมูเด้งดิ
นั่นแหละมึงไม่มาได้ฮิปโป
หมูเด้งฮิปโป
ไอ้ควาย
อัปเดตครับเมื่อกี้ได้อะไรมาครับ
อัปเดตครับเมื่อกี้ไปได้วัตถุดิบลับมาครับ นี่คืออ่าซอสหม่าล่าบาร์บีคิวเราจะเอาไปใส่ในก๋วยจั๊บ
ไปซื้อมาจากร้านไหน
แล้วรอดูว่า <laughs> แล้วรอดูว่าคนชิมจะรู้สึกยังไง
ไปไปซื้อมายังไงดิ
ซื้อมายังไงซื้อมายังไงได้มาจากไหน
ไปขอไปขอจากร้านขายหม่าล่าเสียบไม้ก็เลยซื้อมาสิบบาทแล้วนี่คือสิบบาท
หาอะไรคะถามได้นะ
หาหมูเด้งครับ
หมูเด้งหมูเด้งแบบไหน
คิปโป <laughs> เฮ้ยใช่ขาดหมูยอได้ไงเอาหมูยอมา ครบละ ครบละครบละครบละ ครบละทิ้นเที่ยงท่านอาจารย์คนนี้ขออนุญาตไปจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวกลับมา มา
อืม
หลังจากไปซื้อของมาแล้วได้อะไรมาบ้างให้เปิดก่อน
เอาคุณเปิดก่อน
เอาได้ผมสบายอยู่แล้วผม
อ้าวเทียบกันอย่างแรกเลยคืออะไร
เอาเส้นก่อนเส้นก่อน
อ่า
อ่ะผมได้เส้นก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปอุบลนี่อุบลแต้ๆเลย
อืม
อุบลแต้ๆเลย
ทำไมของคุณมันเป็นสำเร็จรูป
เอาแล้วคุณได้อะไร
อ่าได้ดูแล้วคุณจะตกใจ ผมได้เส้นซอย
เฮ้ย
สดใหม่อ่าต่อไปเปิดเลยเอาอะไรต่อ
ต่อไปกรุบกรุบกรุบกรอบ
โอเคโอเค
มา
เอาของคุณเริ่มก่อนเลย
ผมแคบหมูและน้ำมันขอนแก่น
ผมไม่มีแคบหมูแต่มีนี่ หอมเจียวและหมูยอ
อะไรน่ะ เฮ้ย
แบบ original คือห่อใบตองต่อไปอาจจะผมเริ่มเองอ่ะเอาเป็นเครื่องเครื่องที่ใส่ในก๋วยจั๊บผมได้เลือดหมูมา
เลือดหมูผมโรโบคอป
แต่มา บาราโนน่า
ไม่ใช่โบโลน่า
อ๋อ
โรโบคอปผมเรียกว่าโรโบคอปอะไรต่อ
อ่ะงั้นเอาเป็นผัก
ผัก
อ่าผักที่ต้องใส่
ได้ ข้าวโพด
ข้าวโพดต้มอ่าผมได้ผักชีมาในราคาสิบบาทและหัวไชเท้าในราคาสิบแปดบาท
โอ้ยมันคุ้มจังวะ
งั้นเรามาพูดถึงวัตถุดิบเสริมเลยดีกว่า
กินก๋วยจั๊บเนี่ยมันจะเป็นความแบบคาวใช่ไหม
อ่า
ผมก็เลยคิดว่าอะไรว่ามันจะตัดคาวได้นี่เลยเต้าหู้ปลาไส้ชีส
อ๋อของคุณน่าสนใจแต่ของผมน่าสนใจคือผมได้กุ้งกุ้งสองขีดในราคาหกสิบบาท
นี่คุณจะทำก๋วยจั๊บกับซีฟู้ดเลยเหรอ
อ่าถ้าคุณคิดว่าโปรตีนไม่พอใช่ไหม
อือ
ของผมยังมีไข่ต้ม
อีกแล้ว
โปรตีน
ทำไมตลาดมันได้ดีจังวะ
น้ำซุป
น้ำซุป
อ่าเอาของใครก่อนของผมไหม
เอาผมผมผมก่อนผมก่อน
เออ <laughs> ของผมเลยเป็นน้ำซุปก๋วยจั๊บแม่หน่อยประมาณยี่สิบบาท
อ่าสิประมาณสิบยี่สิบบาทก็อย่างผมที่ได้บอกไปว่าน้ำซุปหัวใจโจรนี่คือหัวใจโจรที่ผมกล่าวหา คุณสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงเรียกว่าหัวใจโจร
อืม ทำไมอะ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะส่งไว้ที่กระเป๋าของนักโทษเขาแทงกันตายเพราะสิ่งนี้เลยนะคุณรู้ไหมนี่เขาเลยว่านี่หัวใจโจรข้างในรสชาติมันจืดมันอะไรมากมาย
อืม
เขาก็เลยต้องมีหัวใจโจรน้ำซุปลับของผมหัวใจโจร
อืม
สิบบาทจากมาม่า อ่ะผมลืมหมูยอผสมไก่
หมูยอผสมไก่อ่าได้ทั้งโปรตีนจากเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่
โอ้ โอ้ ตอนแรกก็จะเอาหมูเด้ง
อืม
แต่ถามแล้วไม่มี
ใช่เพราะมันอยู่เขาเขียว
คุณรู้ได้ไงผมจะเล่นคุณรู้ได้ไงผมจะเล่นผมถามแล้วว่าหมูเด้งหมูเด้งมันไม่มีทำ
อ่ามาพูดถึงวัตถุดิบลับของคุณมีไหมครับ
นะ ได้นี่ไงไปแล้วหัวใจโจรนี่หัวใจโจรนี่ผมกล่าวไป
อ๋อ ของผมมีวัตถุดิบลับและนี่คือวัตถุดิบลับอ่ะผมผมยังไม่บอกว่าคืออะไรแต่ว่าดูโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ
ไป เอาไปเลยไปเลย
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการโรงเตี๊ยมจอมยุทธและอาหารที่จอมยุทธทั้งสองท่านนำมาทำให้เราทานในวันนี้นั่นก็คือก๋วยจั๊บอุบลขอเชิญจอมยุทธหลิวลู่ลมแห่งซังมุนดง และอีกท่านจอมยุทธเอื้ออาทร
ข้ามาแล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันลือ
ก๋วยจั๊บอุบลครับท่านโดยที่กติกาของเราในวันนี้ง่ายๆแค่ทำให้กรรมการของเราพอใจส่วนผู้แพ้นั้นจะมีบทลงโทษโดยการให้กินขนมโกโดยที่ไม่กินน้ำหนึ่งนาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม อันนี้ ทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังลวกข้าวโพดเพราะผมเพิ่งไปกินหมูกระทะมา
<laughs> ลูกเขาพูดผมว่าฝั่งนี้น่าจะดูดูทำง่ายกว่าฝั่งนั้นนะครับทำไม
ผมแน่นอนผมมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต
แล้วทำไมมึงถึงไม่รีบทำ
ผม เดี๋ยวมันสบายเกินไป
อ๋อมันสบายเกิน
ผมก็อยากรอคู่แข่งผมบ้าง
ทางฝั่งนี้ โอ้ย
ของผมอ่ะถึงจะใช้เวลาแต่ว่ามันเน้นคุณภาพไงครับ
ขอขออนุญาตถามนะใครไม่เป็นคนหั่นเลือดมันหั่นแม่งก้อนโคตรใหญ่เลย
ที่จริงเลือดนี้เราเอาเอาเลือดนี้มาจากลูกหมูเป็นลูกหมูกำพร้า
อย่าบอกนะว่าที่กูไปซื้อหมูเด้งแล้วไม่เจอมึงเอาไปเนี่ย
ใช
หมูเด้งที่กูตามหาเนี่ยว่าอยู่ทำไมตามหาหมูเด้งไม่เจอ
่ เออ
ใต้ถึงหอ
ทำไมคุณถึงเลือกหัวใจโจรรสมาม่ามาไอ้ทุยรสรสหมูสับมา
เพราะว่าผมมันมีรสเดียวครับตอนผมไปซื้อตอนแรกว่าจะเอาเย็นตาโฟแต่มันจะแหวกแนวสแวกแก๊กเกินไปรู้จักสแวกแก๊กไหม
สวัยสวัยแก๊กแต่ว่าเฮียแล้ว
เฮ้ยมันหล่นลงไปแล้ว
ฝั่งนี้ไม่ใส่เครื่องปรุงเหรอครับ
อ๋อกำลังรอให้เครื่องสุกครับของผมเน้นเครื่องครับ
แต่ มึงใส่ลงไปเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันคาว
เออเอาละโอเคเราเราเป็นแค่พิธีกรปล่อยจอมยุทธเข้าไปจอมยุทธเขาเก่งอยู่แล้วขณะนี้นะครับจอมยุทธเอื้อเริ่มทำการใส่เต้าหู้ชีสแล้วนะครับ
ใช่ เฮ้ยพี่พี่
ต้องต้องเอาลงโต๊ะโลก่อนไหมวะ
พี่หิวไปไหนเนี่ยฮะพี่พี่หิวมากเลยเหรอเนี่ยทำไมรีบขนาดเนี้ย
ใส่ใส่ไปเถอะไอ้เหี้ย เอากุ้งลงไปก่อนมันมันสุกยาก
เฮ้ยคุณจะมาสั่งสอนก็จอมยุทธได้ไง
จอม จอมยุทธ จอมยุทธแม่งเป็นไหมเนี่ย
ผมผมโดนดอยครับผมโดนดอยโบโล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 
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องคิดอ่ะคนดอยคือกูเนี่ยแหละ
มันดอยผมไปกินแล้ว ไปสองเส้น
โอ้ย ใส่แค่สองแผ่นนี่แหละครับจอมยุทธเอื้อ
ผมก็เอาไปตกแต่งหน้ากันนี่เป็นแบบผมให้แบบคนแบบคนชอบแบบกรุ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 บ
อ๋อ อ๋อบอกผมทีได้ไหมครับว่าคุณไม่ได้กำลังจะเอาที่เหลือไปกินที่ห้อง
ไม่ครับผมตากล้องไม่เอาไปแดกหมดแล้ว ผมเลยไม่ได้กิน
<laughs> ตอนนี้ทางจอมยุทธเอื้อเริ่มปล่อยท่าไม้ตายแล้วครับเริ่มใส่เส้น
อ่าท่านท่านจอมยุทธเอื้อ
ว่ายังไง
สนใจเอาต้มล้อแม็กผมไปไหม
เอาแกงล้อแม็กมาผมชอบผมชอบผมชอบชื่อ
เอาแบ่งให้แล้วสักสองแม็ก
พี่ดูว่า
นี่นี่คือแกงล้อแม็กนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้แกงล้อแม็กคืออะไรนี่คุณเห็นแกงผักไหมฮะแกงล้อแม็ก
ไป
นี่แหละเขาเรียกว่าแกงล้อแม็ก
ในขณะที่จอมยุทธเอื้อลงเส้นแล้วนะครับจอมยุทธหลิวแม่งยังลวกเหี้ยอะไรอยู่ไม่รู้นะครับช่วยเร่งมือได้ไหมครับคุณจอมยุทธในขณะนี้นะครับ
เฮ้ยสรุปใครทำวะ
จอมยุทธหลิวเราเริ่มที่จะเอาของขึ้นแล้วนะครับในขณะที่จอมยุทธเอื้อเนี่ยทำจะเสร็จแล้วทำไมมึงช้าจังวะ
ผมเป็นคนพิถีพิถัน
แม่งไม่รู้จะพูดอะไรเลยวะเป็นคนพิถีพิถันวะสั้นก่อนอื่นนะครับเรามาดูฝั่ง เจ๊เอื้อ
ผมมี texture นะผมจัดวางดีๆนะ
แล้วทำไมโบโลน่าคุณถึงไม่ใส่วะ
เดี๋ยวผมใส่ผมใส่ คุณต้องใจร่มๆสิ
เอื้ออาทรของเราได้จัดจานเรียบร้อยแล้วครับ
จานแล้วนะ
ส่วนหลิวลู่ลมมันยังไม่ทำหาเลยเส้นยังก็ยังไม่ลง
ผมขออนุญาตดอยหน่อยนะ
ขณะนี้ จอมยุทธเกิดการซิมโบกันขึ้นมานะครับ
ผมดอยไปแล้ว
ซิมโบผักชีหน้าตาของจอมยุทธฝั่งนี้เนี่ย
ผมเสร็จแล้ว
ตามตรงนะครับแม่งเหมือนราเมงเลย ติดแค่ไม่มีหมู
ผมเสร็จแล้วนะ
ในขณะนี้เอื้ออาทรได้ทำก๋วยจั๊บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำไมจอมยุทธหลิวมันยังถึงยังไม่เสร็จวะ
ผมอ่ะกินได้ยังสิ้นเดือน
อุ้ยคุณทำกินทั้งหมู่บ้านเลยเหรอครับ คุณ
สมกับที่เป็นรายการลงเตรียมนะครับแม่งลงเตรียมจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสักครู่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  ต้องอินเสิร์ตครับผมเห็นสิ่งที่น่าสนใจในนี้ทำไมมันถึงมีรอยไหม้ได้วะ
ทำเป็นเล่นมันหอมนะ
มึงลองกินดูเดี๋ย
ไม่เอาอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้มึงยังชมอยู่หยกๆเลย
ปัญหาคือมึงจะตักใส่ถ้วยยังไงนั่นแหละ
อืมกูมีสูตร
อ่า เออ
ลงเตรียมอีกเลย
เออ ขอให้ท่านกรรมการโชคดีในกับการชิมอาหารครั้งนี้นะครับถ้าท้องเสียก็ ก็สู้ๆทำไมมันชืดๆวะเพื่อน
อ๋อ
คุณลืมส่วนผสมสูตรพิเศษได้ยัง
อ๋อ
ขอบคุณที่เตือน
ไง
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับขอให้ท่านกรรมการโชคดีนะครับถ้าท้องเสียก็โรงพยาบาล รับท่านอยู่อุ้ย แต่กลิ่นแม่งหอมนะ
หอมหอมหอมกินหอมอ่ะ
โอ้โห
โอเคครับ
ของแต่ละสองท่านเนี่ยหน้าตาน่ากินมากนะครับ
เพิ่งโชว์ถ้วยกันนี่
ชูถ้วยนะครับ
ชื่อเมนูเหลืองอลามแท้ซอสภูเขาทองสุนทรภู่คู่กวี
ทางฝั่งจอมยุทธหลิวครับ
ชื่อเมนูกุ้งมาแต่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆซอสเย็นตาโฟแน่นอนกินแบบนี้
และในตอนนี้กรรมการของเราได้เดินทางมาถึงแล้วจอมยุทธทั้งสองท่านช่วยอธิบายอาหารของตัวเองหน่อยได้ไหมครับ
สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้คือก๋วยจั๊บที่ผมแบบตั้งใจทำที่สุดในชีวิตตั้งแต่ที่ผมทำมาผมอยากจะแบบลองให้ท่านได้สัมผัสลิ้มรสความนุ่มของเส้นซีฟู้ดของกุ้งแล้วก็เลือดของน้องหมูเด้ง
ส่วนผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งของที่ผมเตรียมมาเนี่ยมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตบนเทือกเขาเอเวอเรสต์ประกอบไปด้วยโรบอคอปหมูยอแล้วก็ชีสมีแต่สีเหลืองเท่านั้นผมชอบสีเหลืองผมจะให้คุณปิดตาโดยมีพิธีกรเพลงขึ้นแต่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 
คุณกรรมการอยากจะชิมเส้นหรือชิมน้ำซุปก่อนครับ
เอาเป็นน้ำซุปก่อนละกันครับ
อ้าปากเด้อ
เป็นไงครับ
ก็รู้สึกว่านุ่มนะแล้วก็เข้มข้นดี แบบที่ยังไม่ปรุงน้ำซุปโอเคมากเหมือนร้านทั่วๆไปที่เขาทำ
ครับผม
ถือว่าโอเคนะครับ
อืมอ่า
ใช้ได้ใช้ได้ยังไม่รู้ว่าของใครนะ
กรรมการป้อนอีกช้อนหนึ่ง
อาว่าฉันนะเพื่อความชัวร์
เป็นถ้วยที่สองนะครับ
ครับ
โอ้ยน้ำข้นคักมากครับ
อืม
อ้าปาก เป็นไงบ้างครับ
<laughs> เป็นไง
มีหม่าล่า
อืม
ชัดมาก
ถึงพริกถึงขิง
อ่ามันช่วงต้นจะเป็นแบบเออดูเป็นน้ำก๋วยจั๊บอยู่แล้วก็มีหม่าล่าตกท้าย
อืม
ก็มีความอร่อยแต่ว่ามันจะชาคอนิดนึง
แสบคอ
นิดนึงใช่เพราะว่ามันเป็นหม่าล่าผง
ต่อไปเส้น
เส้น
จิ้มเส้นจิ้มเส้น
ไม่สบายใจเลย
ไม่เป็นไรหรอกกินได้
อืม
วิถีชาวยุทธเลย
กรรมการอย่าลืมเป่านะ
อืมไอจากไหน
อืมเป็นไงเส้น
อืมอุ้ยเส้นนุ่มโอเคเลยใช้ได้ไม่เหนียวไม่เหนียวเกินไป
มาที่ถ้วยที่สอง
กัดแล้วนุ่มกำลังดี
โอ้โห
อืมเว้ย อืมเป็นยังไงก๋วยจั๊บสองร้านสองสำนัก
ถ้วยแรกกันนุ่ม
ให้กี่คะแนน
อืมถ้าให้ตามที่กินมาทั่วไปก็แปดจุดห้าแล้วกัน
อ๋อ
กับเทียบกับถ้วยที่สอง
ส่วน ถ้วยที่สองมันน่าจะเป็นเส้นออกหนาๆเหนียวๆแต่ว่าเหมือนเคี้ยวยากก็ก็ให้แบบพอดีก็ให้ก็ให้สักห้าแล้วกันห้าห้าหก
อืม
ในตอนนี้นะครับทีมฝั่งเอื้ออาทรนำหนึ่งคะแนนเราจะไปดูกันที่เครื่องเลยอ้าปากกว้างๆ
อ๋อ เป็นไงเครื่อง
มันดูเป็นความที่ไม่เข้ากันแต่มันก็อร่อย
น่า
แปลกแต่อร่อย
แปดคะแนนนะครับพร้อมกับถ้วยที่สองเรียง
พร้อมก็ได้
พร้อมก็ได้แปลว่าพร้อมมากอ้าปาก เป็นยังไงกันบ้างครับเครื่องถ้วยที่สองครับ
ค่อยๆเคี้ยว
มันต่างจากเมื่อกี้เพราะว่าอ่าตัวเมื่อกี้มันจะดูแบบนุ่มๆเคี้ยวง่ายนี่จะมีความแบบมีนุ่มมีกรุบกรอบบ้างก็มันให้เพลิดเพลินกับการกินการเคี้ยวดี
อืม ครับผม ให้คะแนนมาส่วนแรก
ผมว่าผมให้เท่ากันทั้งคู่นะเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าไงนะ texture ที่ต่างกันแต่มันก็อร่อยทั้งคู่
สองถ้วยถ้วยละแปดคะแนนตานี้เสมอกันครับ
yes
คุณให้น้ำซุปใครเด็ดกว่ากัน
อืมถ้วยแรกน้ำซุปเนี่ยผมให้ความกลมกลมกล่อมนะมัน มันกลมกล่อมมากเลยผมให้สัก ก็แปดจุดห้า เหมือนรอบแรก ส่วนถ้วยที่สองไอ้ซอสหม่าล่ากับน้ำซุปอ่ะมันยังไม่เข้ากันดีมันยังเหมือนมันยังตีกันอยู่สักเจ็ดจุดห้า
อืม
ประมาณนั้น
งานตัดสินเลย
ขอให้กรรมการเปิดตาแล้วเออเปิดให้มันหน่อย นั่นคือถ้วยที่หนึ่งที่คุณให้คะแนนมากที่สุดและนี่คือถ้วยที่สองที่คุณให้คะแนนน้อยลงมา
โอ้
ขณะนี้เราได้ผลการตัดสินในการแข่งขันครั้งนี้แล้วนะครับผลของถ้วยแรกทั้งสองครั้งได้ แปดจุดห้า ส่วนหลิวลู่ลมของเราครั้งแรกได้แปดครั้งที่สองได้ห้า ตามที่เราตกลงกันไว้นะครับว่าเราจะมีบทลงโทษก็โดยการกินขนมโก
เอาเงานี่เช็ดปากกูใช่ไหม
โดยห้ามกินน้ำหนึ่งนาทีนี่คือนี่คือวินาทีที่ทุกคนรอคอย กรรมการครับหัก
ตัดสินไม่ยุติธรรม
หักขนมโกเอาให้มันยัดปากมันเดี๋ยวนี้เฮ้ยเราปิดเราปิดเราปิดตากับเราเราปิดตากับผู้เข้าแข่งขันนะปิดตาปิดตาปิดตากล้องครับช่วยโฟกัสหน้าที่คุณหลิวลู่ลมให้ผมหน่อยครับ
ปิดตาปิดตา พิธีกรครับก้มหน้าเขาลงหน่อยเขาก็จะได้ไม่รู้ก้มหน้าเขาลงหน่อยโอเคโอเคดีดีจะจะลำบากจะลำบากเลยจะลำบากเลย
อ้าปากกว้างๆ
อ้าปากกว้างๆไว้ กว้าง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 
กูบอกให้กว้างๆอ้าปากอย่าให้กูต้องช่วยอ้าปาก แล้วลิ้มรสมัน เข้าไป ห้ามหกนะครับห้ามหกถ้าหกคุณจะได้กินอีกก้อนนะครับใช้มือจับได้ใช้มือจับได้
มันเคี้ยวยังไง
เคี้ยว เคี้ยวเข้าไป เคี้ยวแล้วเสพบรรยากาศระวังให้ดีๆนะครับห้ามกลืนผิดจังหวะนะครับ
เตรียมน้ำเปล่าให้เขาหน่อยก็ดีนะ
อืม
เราจะหน่อยก็เบอาจจะยัง
อืม อาจจะยัง
กินให้หมดก่อนเขาได้
เคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนให้กล้องดูครับ เคี้ยว เคี้ยวไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดน้ำตาเคี้ยวน้ำตาไหลเลย หมายความว่าไงอ๋อ ขนาดห้านิ้วอยู่ในคอ ขณะนี้นะครับรายการหลงเตรียมจำยุทธของเราก็ได้จบลงไปแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับคุณหลิวลู่ลมที่ได้กินขนมโกขนาดห้านิ้วเข้าไปในปากนะครับ ก็ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ออกครับ
ออก
สั้นๆได้ใจความนะครับในวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วจอมยุทธ